สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมไก่อูจาก Trap Football นะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงปืนใหญ่ Talk นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันก่อนเกมที่ อาร์เซน่อล จะเปิด เอ่อ เอมิเรตส์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของ เซาท์แธมป์ตัน กันครับ ก็ก่อนอื่นต้องขออภัยก่อนเลยครับที่ผมไม่ได้ลงคุยกันหลังเกมกับเอเวอร์ตันนะครับเนี่ยต้องขออภัยด้วยเพราะว่าช่วงนี้ผมเอ่อเวลายังไม่ลงตัวแล้วก็รวมถึงเซ็งด้วยครับที่เราแพ้ในเกมนั้นมันแบบ จริงๆเราควรจะโดดไปอยู่อันดับสี่แล้วครับตอนนี้กลายเป็นมันร่วงอยู่อันดับเจ็ดอีกแล้วก็รวมถึงเราไม่น่าแพ้ในเกมนั้นนะครับเพราะว่าเอ่อสถิติหลายๆอย่างเราก็ดูดีกว่าเอเวอร์ตันนะเอเวอร์ตันก็ไม่ชนะใครมาเลยตั้งแปดนัดนะครับแต่เราก็กลับเป็นกลับไปแพ้เอเวอร์ตันอีกนะมันก็เซ็งมากๆซึ่งปัญหาโดยรวมที่ผมเห็นในเกมนั้นมันก็จะมีเรื่องของหลักๆนะครับ ก็จะมีเรื่องของ วันนั้นที่ผมเห็นคือกองกลางมันค่อนข้างที่จะ เละเทะสเปะสปะนิดนึงครับคือโดยเฉพาะปาเต้นะครับคือผมไม่ได้หาแพ้นะแต่ผมผมเอ่อรู้สึกว่าปาเต้ในช่วงหลังเนี่ยออกบอลไม่ดีครับเสียจ่ายบอลเสียบ่อยมากรวมถึงพลาดโดนฉกโดนตัดบ่อยมากปาเต้เหมือนจะช้าไปจังหวะหนึ่งตลอดเหมือนจับแล้วก็คิดช้าไม่ได้คิดไว้ล่วงหน้าอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าตอนนี้ปาเต้ก็ค่อนข้างที่จะฟอร์มตกแล้วก็ทำให้ทีมมีปัญหาถึงแม้จะมีกรานิต ชาก้าลงมาช่วยหายเจ็บกลับมาช่วยแล้วนะครับแต่มันก็ยังดีไม่พอนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของการจบสกอร์ครับ หรือแต่การสร้างสรรค์เกมวันนั้นมันค่อนข้างจะอึดอัด แล้วก็การว่าบางจังหวะก็จบสกอร์ไม่ได้ครับโดยเฉพาะจังหวะสุดท้ายที่ชัดๆเลยเนี่ยคือจังหวะที่นาทีสุดท้ายในลูกก่อนที่จะหมดเวลาเนี่ยครับที่โอบามีโอกาสเรียกว่ายิงจ่อๆก็ว่าได้ครับ คือมันแสดงให้เห็นถึงความความมั่นใจของโอบาที่มันที่มันที่มัน เอ่อแย่ลงในตอนนี้นะครับเพราะว่า ลูกนั้นเรียกว่ายิงหลุดกรอบไปเลยครับแทนแทนที่ว่า คืออย่างน้อยยิงตรงกรอบโดนเซฟจะชนเสาอะไรผมก็ยังรู้สึกรู้สึกดีกว่านี้แต่กลายว่าโอบายิงหลุดกรอบไปแบบ น่าเสียดายมากๆนะครับแล้วก็ อีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ผมเห็นมาหลายนัดแล้ว นะแล้วก็พูดไปตั้งแต่เกมที่กับหลังเกมแมนยูก็คือปัญหาเรื่องของ backup ที่เรายังมีดีไม่พอครับ คือ สิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลงตัวพอสมควรแล้วแต่พอมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บมีการ rotation ทีมเอ่อจะเปลี่ยนนักเตะตัวสำรองลงมาพลิกเกมอย่างเงี้ย คือตัวสำรองเรายังไม่ไม่ดีพอที่จะมาเอ่อทดแทนตัวจริงได้นะครับหรือจะพลิกเกมอย่างเงี้ยมันมันยัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน ตัวไอทีมที่ลุ้นแชมป์เนี่ยมันควรที่จะมี เอ่อตัวสำรองตัวจริงที่มีเอ่อการเล่นใกล้เคียงกันมีผลงานใกล้เคียงกันไม่ใช่แบบว่าทดแทนกันไม่ได้แบบนี้มันก็คือ เป็นปัญหาหนึ่งที่ผมเห็นนะครับ ซึ่ง เราต้องรีบแก้ไขตรงนี้ครับต้องรีบ ผ่าตัดทีมอีกสักต้องยังไงต้องผ่าตัดทีมอีกครั้งอยู่แล้วครับต้องอาร์เตต้าต้องรีบรีบโละนักเตะที่ไม่ใช้อย่างเช่นเปเป้ เอ็นเคเทียอย่างเงี้ยอย่างเปเป้เห็นได้ชัดเลยว่าอาร์เตต้าเนี่ยแทบจะจับนั่งยาวๆไปเลยนะครับซึ่งถ้าไม่ใช้จริงๆก็ต้องโละครับแล้วก็มันจะได้เคลียร์เรื่องปัญหาของค่าเหนื่อยนู่นนี่นั่นอีกนะครับแล้วก็ไปซื้อนักเตะที่มีประโยชน์กับทีมนะฮะแล้วก็ที่ตรงตรงใจกับของโค้ชอย่างอาร์เตต้าเนี่ยก็ต้องหานักเตะที่ตรงใจเขาแล้วก็เล่นสามารถทดแทนกันได้ทั้งวิธีการเล่นนะฮะหรือว่าแม้แต่ฟอร์มการเล่นก็ต้องหานักเตะที่มีประโยชน์ต่อทีมมากที่สุดนะครับซึ่งยังไงต้องรีบผ่าตัดนะครับทั้งในไม่ว่าจะเป็นตลาดรอบนี้รอบที่จะถึงรอบหน้าหนาวนี้รวมถึงตลาดซัมเมอร์อย่างเงี้ยยังไงต้องรีบแก้ไขวางแผนกันตั้งแต่ตอนนี้นะเพราะว่าปัญหาตรงนี้มันคาราคาซังมามานานพอสมควรครับในเรื่องของตัวสำรองแล้วก็ นักเตะที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมันมันยังมีค้างคาอยู่หลายคนเนี่ยต้องรีบเคลียร์นะฮะก็โดยรวมประมาณนี้ครับที่ผมเห็นวันนั้นนะครับแล้วก็ เราก็แพ้ไปครับตกมาอยู่อันดับเจ็ดนะครับตอนนี้ก็ ช่างมันครับก็เชียร์กันต่อไปครับเดี๋ยวยังไงเรามาดูเกมต่อไปกันดีกว่านะครับในวันพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์นะครับเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับอาร์เซน่อลจะเปิดบ้านต้อนรับกันอย่างเซาท์แฮมป์ตันครับเดี๋ยวมาดูฟอร์มของทั้งสองทีมกันสักนิดหนึ่งครับผม ก็มาดูของเจ้าบ้านก่อนเลยครับอาร์เซน่อลครับห้านัดหลังสุดก็เรียกว่า เริ่มกลับมา แย่แล้วครับเริ่มกลับมาแกว่งไปทางที่ไม่ดีอีกแล้วอาร์เซน่อลตอนนี้ก็คือสองนัดหลังสุดก็แพ้ทั้งสองนัดเลยนะครับแล้วก็เสียประตูไปถึงห้าประตูนะครับ โดยรวมห้านัดหลังสุดเนี่ยแพ้ไปสามครับเสมอไม่มีนะครับแล้วก็ชนะสองนะครับก็เรียกว่าอยู่ในฟอร์มที่ เหมือนจะ แกว่งนิดนึงครับสำหรับอาร์เซน่อลนะครับตอนนี้อาร์เซน่อลอยู่อันดับเจ็ดนะครับ แข่งไปสิบห้านัดนะครับชนะเจ็ดเสมอสองแพ้หกนะครับแล้วก็มียี่สิบสามคะแนนครับแต่สิ่งที่อาร์เซน่อลยังดูดีอยู่ก็คือ การเล่นในบ้านนะครับอาร์เซน่อลเนี่ยถ้าเล่นในบ้านในตอนนี้ถ้านับแค่ในบ้านเนี่ยเจ็ดนัดเจ็ดนัดนะที่แข่งไปนะครับ อาร์เซน่อลชนะไปถึงห้านัดนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับก็เรียกว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีพอสมควรนะครับการเล่นในบ้านของอาร์เซน่อลในเวลานี้นะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านเซาท์แฮมป์ตันกันนิดนึงครับ ก็ตอนนี้เซาท์แฮมป์ตันครับห้านัดหลังสุดเนี่ยก็เรียกว่า ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับเซาท์แฮมป์ตันครับชนะไปแค่หนึ่งครับแล้วก็เสมอสองแพ้สองนะครับก็เรียกว่าสองนัดหลังสุดที่ผ่านมาก็เสมอมาเหมือนกันนะครับแต่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็ถือเป็นทีมที่อาร์เซน่อลประมาทไม่ได้นะครับตอนนี้เซาท์แฮมป์ตันอยู่อันดับสิบหกนะครับมีสิบหกคะแนนนะครับแข่งสิบห้านัดชนะสามเสมอเจ็ดแพ้ห้านะครับ เดี๋ยวมาดูสถิติ head to head กันสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมก็ห้านัดหลังสุดเนี่ยของอาร์เซน่อลในการเจอกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็อาร์เซน่อลชนะไปถึงสามนัดนะครับเสมอสองนะครับแต่ว่าในปีที่แล้วจะมีบอลถ้วยนะครับ เอฟ เอ คัพอาร์เซน่อลก็ไปบุกเซนต์แมรี่ของเซาท์แฮมป์ตันนะครับแต่ว่าก็สุดท้ายก็แพ้กลับมานะครับก็เรียกว่าอันนั้นเป็นบอลถ้วยนะครับผมผมขอนับแค่ในลีกและกันห้านัดหลังสุดอาร์เซน่อลก็ชนะไปสามเสมอสองนะครับก็ยังไงก็เรียกว่ายังยังดูดีกว่าเซาท์แฮมป์ตันนิดนึงครับในเรื่องของสถิติการเจอกันในช่วงหลังนะครับ เดี๋ยวมา ดูความพร้อมของสองทีมกันสักนิดนึงครับ ทางด้านอาร์เซน่อลตอนนี้ก็มีกรานิตชาก้าที่หายเจ็บกันมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีนักเตะที่ยังเจ็บอยู่ก็จะมีเลโน่ครับ ซึ่งเลโน่ก็จะหลุดไปเป็นมือสองไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีโคลาซินัสครับที่เจ็บอยู่ แล้วก็อีกคนนึงครับที่เจ็บในเกมที่แล้วนะครับ รู้สึกน่าจะเจ็บบริเวณต้นขานะครับ จะเป็นมาร์ติเนลลี่นะครับ ซึ่งก็ต้องดูครับว่าจะหายกลับมาเมื่อไหร่ตอนนี้ ยังไม่มีอัปเดตแต่เห็นว่าจะกลับมาช่วงกลางธันวานะครับ ซึ่งมาร์ติเนลลี่เนี่ยเป็นอีกคนที่เหมือนฟอร์มกำลังจะมาแล้วเนี่ยก็ดันเจ็บอีกครับ เจ็บง่ายเป็นคนรู้สึกกระดูกยุงมากๆครับมาร์ติเนลลี่ยังไงก็ต้องเอ่อ ต้องยังไงต้องเรียกความฟิตต้องเพิ่มความแข็งแกร่งให้ตัวเองนิดนึงนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นปัญหาที่ หลายคนเจอครับ เหมือนแจ็ควิลเชียร์อย่างเงี้ยคือเจ็บบ่อยจนเสียอนาคตไปเลยนะครับ ก็ต้องเอ่อรุ้นให้กำลังใจสำหรับมาร์ติเนลลี่ครับ ไม่อยากให้เจ็บบ่อยๆนะครับ รู้สึกจะ เจ็บบ่อยเกินนะครับ เจ็บง่ายเกินไปนะครับ ส่วนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันครับ ที่เจ็บอยู่เลยนะครับ จะมีอยู่สี่คนจะมีแมคคาร์ซี่นะครับ แล้วก็มีเบนฟอสเตอร์ แล้วก็ เบนอเล็กนะครับ แล้วก็อาร์มสตรองครับ ส่วนอีกสองคนนะครับ เป็นซาริซู แล้วก็โรเมอูครับ ที่โดนใบแดงติดโทษแบนอยู่นะครับ เอ่อเดี๋ยวมาคาดเดาเสร็จเพื่อนตัวจริงของอาร์เซน่อลกันสักนิดนึงครับผม อาร์เซน่อลครับน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ หรือว่า สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาคาดเดากันดูแล้วกัน ผมเริ่มที่ผู้รักษาประตูก่อนเลยครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแอรอนแรมสเดลครับ ถึงแม้ว่าสองนัดที่ผ่านมานะครับ เจ้าตัวเสียไปถึง ห้า ประตูนะครับ แต่ผมก็คิดว่า แรมสเดลก็น่าจะยึดมือหนึ่งเหมือนเดิมครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของแอรอนแรมสเดลนะครับ ซึ่งโอ้โหยิ่งไอ้ลูกยิงของเกรเนี่ย ไอ้ลูกที่เอเวอร์ตันยิงขึ้นนำ สองหนึ่งเนี่ย โอ้โห มันเกินจะเกินจะเซฟจริงๆครับ ลูกนั้นแรมสเดลก็หมดสิทธิ์เซฟจริงๆนะครับ ก็ต้องยอมไปครับ แต่ผมคิดว่าแรมสเดลก็น่าจะยึดมือหนึ่งเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวมาดูที่แผง back four ครับ แบ็คขวาผมคิดว่าจะเป็นโทมิยาสึเหมือนเดิมครับ แล้วก็คู่เซนเตอร์น่าจะเป็นเบนไวส์แล้วก็กาเบรียลมากันเจสครับ ส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยผมคิดว่า ส่วนตัวนะผมก็ยัง ส่วนตัวเนี่ยผมชอบเทนี่มากกว่านะ ถึงแม้ว่าตาวาเรสจะมีการอาจจะมีเกมรุกที่ดูจัดจ้านกว่าแต่ลึกๆผมก็ยังรู้สึกว่าชอบแล้วก็ไว้ใจเทนี่มากกว่า แต่ก็รู้สึกว่าเหมือนอาร์เตต้าเนี่ยจะชอบตาวาเรสมากกว่านะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมคิดว่า ผมขอเดาไว้ก่อนแล้วกันว่าจะเป็นเทนี่นะครับ ส่วนกลางสองคนครับ มาดูที่กลางรับก่อนเลย ผมคิดว่าอาร์เตต้าน่าจะยังให้โอกาสปาเต้ครับ ยืนเป็นตัวจริงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กลางคู่เขาเนี่ยน่าจะเป็นกรานิตชาก้าครับ ที่น่าจะเป็นตัวคุมจังหวะเกมนะครับ ซึ่ง ก็ต้องยอมรับว่าสองคนนี้ก็เรียกว่าน่าจะดูดีมีประสบการณ์มากที่สุดแล้วถ้าเทียบกับทางด้านเอลนินี่หรือแม้แต่โลกองก้านะครับ หรือแม้แต่ มิเลนไนส์ครับ แต่ว่าผมก็แอบงงใจนะ ไอ้นัดที่มิเลนไนส์เนี่ยได้ Man of the Match กับน่าจะเป็นวัตฟอร์ดหรือไงเนี่ย จากนั้นก็ไม่รับโอกาสตัวจริงอีกเลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน่าจะให้ความต่อเนื่อง กับทางด้านมิเลนไนส์เหมือนกันนะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้รับโอกาสนะครับก็ เดาไปก่อนแล้วกันนะฮะถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้ลองพักปาเต้ดูครับปาเต้ช่วงนี้ก็ดู ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ส่วน ปีกซ้ายครับผมคิดว่าเกมวันนี้ เอมิลสมิธโรน่าจะหายกลับมาทันนะครับในเกมนี้นะซึ่งเกมที่แล้วสมิธโรก็เจ็บไปแล้วก็น่าจะพักด้วยเพราะว่าเกมนั้นผมคิดว่าอาร์เตต้าเกมที่เจอเอเวอร์ตันเนี่ยผมคิดว่าอาร์เตต้าน่าจะแบบคิดว่าแบบไม่ไม่ยากเกินไปอะไรเงี้ยก็น่าจะพักสมิธโร ซึ่งเกมนี้สมิธโรก็น่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้นะซึ่งผมมองว่าเป็นคนที่ขาดไม่ได้ครับนาทีนี้สมิธโรอย่างน้อยเขาก็ยัง มีส่วนร่วมกับเกมยังยิงประตูได้อะไรเงี้ยผมคิดว่าสมิธโรน่าจะกลับมายืนตัวจริงในตำแหน่งนี้แน่นอนนะครับส่วนทางด้านปีกขวานะฮะก็น่าจะเป็นบูโยซาก้าครับ ซึ่ง เจ้าตัว ก็ น่าจะได้รับโอกาสตัวจริงแน่นอนครับ ส่วนปัญหาของเราครับแดนหน้าครับสองคนนะครับ ผมคิดว่านี่ผมเดานะผมเดาว่าเตต้าน่าจะ drop โอบาเหมือนเดิมครับน่าจะให้โอบานั่งพักเหมือนเดิมครับ ไม่ใช่ว่า จะดองยาวผมคิดว่าอาร์เตต้าน่าจะ drop โอบาเพื่อให้เขา ตั้งสตินิดนึงเรียกความมั่นใจกับไม้นึงไม่ใช่ คือผมมองว่าถ้าถ้ายิ่งนักเตะฟอร์มไม่ดียิ่งไปเข็นลงเข็นลงเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดผลเสียนะครับเพราะว่ายิ่งเข็นลงแล้วฟอร์มไม่ดีก็ยังเข็นลงอีกมันกลายเป็นว่า นักเตะกลายเป็นเสียอาจจะเสียความมั่นใจไปเลยนะครับหรือว่านักเตะก็อาจจะเหลิงยังไงกูเล่นไม่ดีกูก็จะได้ลงเนี่ยมันก็จะมันก็จะเป็นผลไม่ดีต่อทีมนะครับซึ่งถ้ายิ่งนักเตะฟอร์มไม่ดีอาจจะต้อง drop เพื่อให้คนอื่นได้แสดงศักยภาพของตัวเองด้วยซึ่งผมมองว่าเกมนี้อาร์เตต้าน่าจะใช้ลากาเซตยืนหน้าเป้าครับแล้วก็ใช้โอเดการ์ดเป็นหน้าต่ำนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้ใช้เมเตลี่หน้าเป้าแล้วก็เป็น ลากาเซตยืนหน้าต่ำด้วยซ้ำแต่ว่า มาเตลี่ก็ดันเจ็บในเกมที่แล้วด้วยนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะพร้อมหรือเปล่าในเกมนี้ผมก็เลยขอเดาไปก่อนว่าเป็นลากาเซตหน้าเป้านะแล้วก็เป็นโอเดการ์ดยืนหน้าต่ำนะครับในเกมนี้นะครับก็อันนี้ผมเดาเล่นๆนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้อีกทีแล้วกันว่ามีการบาดเจ็บเพิ่มเติมไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนนักเตะที่น่าจับตามองของเรานะครับผมคิดว่าจะเป็นเอมิลสมิธโรครับเพราะว่า ตอนนี้มันคงหวังใครไม่ได้แล้วครับก็คือมีสมิธโรที่ที่ว่าน่าจะเป็นตัวความหวังของเรานะตัวเดอะแบกของเราตอนนี้เลยนะครับซึ่งตอนนี้สมิธโรก็ยิงให้กับอาร์เซนอลไปถึงห้าประตูแล้วครับในลีกนะครับก็เรียกว่ายิงเยอะกว่าโอบาด้วยนาทีนี้นะครับ ส่วนทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันครับ ที่นักเตะที่น่าจับตามองของเขาผมคิดว่าน่าจะเป็น ทางด้าน อาร์เมนโดโบคาครับ นักเตะสายเลือดอัลเบเนียครับซึ่งตอนนี้ก็ยิงให้ทีมไปแล้วสามประตูนะครับรวมถึงเชอดัมส์ด้วยนะครับก็ยิงไปสามประตูเหมือนกันสองคนนี้ก็ อันตรายเหมือนกันครับก็ยังไงก็ เเดี๋ยวมารอรุ้นรอเชียร์กันแล้วกันอย่าลืมนะครับเวลาสี่ทุ่มนะครับวันเสาร์นะครับส่วนผลสกอร์ที่คาดเดาเนี่ยผมคิดว่าเกมนี้ โหจะบอกว่าง่ายมันก็ไม่ได้ครับเพราะเกมที่แล้วเนี่ยที่เจอเอเวอร์ตันเนี่ย ก็คิดว่าง่ายครับแต่มันก็ สุดท้ายเราก็พลาดนะครับซึ่งเกมเนี้ย อาร์เซน่อลต้องทำการบ้านในนัดที่แพ้แมนยูมานัดที่แพ้เอเวอร์ตันมาต้องแก้ไขให้ไวแล้วเกมนี้ต้องกลับมาให้ได้นะครับถึงแม้เซาท์แธมป์ตันจะฟอร์มไม่ดีนะแต่เซาท์แธมป์ตันก็ยังยิงประตูให้ทุกนัดนะครับ ยกเว้นในนัดที่ไอ้ห้านัดหลังสุดเนี่ย ไอ้เจอลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือก็ยอมไปครับแต่ว่านัดที่เจอไบรตันนัดที่เจอเลสเตอร์นัดที่เจอนอริชนัดที่เจอแอสตันวิลล่าก็ยิงประตูให้ทุกนัดเหมือนกันนะครับก็อันตรายเหมือนกันครับผมคิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่ไม่ง่ายสำหรับอาร์เซน่อลครับแต่ก็คิดว่าอาร์เซน่อลน่าจะชนะได้สามประตูต่อหนึ่งครับผมก็ยังเชื่อมั่นในการเล่นในบ้านเหมือนกันนะครับก็คิดว่า เราไม่น่าพลาดนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับผลสกอร์คู่นี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันเหมือนเดิมสนุกสนุกเหมือนเดิมนะยังไงก็ต้องเอ่อขออภัยสักรอบที่ไม่ลงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงคลิปให้ต้องขออภัยจริงๆขออภัยมากๆแล้วก็ไม่ได้อัปเดตข่าวด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงหลังจากนี้ผมจะเวลาน่าจะเริ่มลงตัวมากขึ้นเดี๋ยวผมจะ อัปเดตข่าวให้ลงคลิปให้บ่อยๆเลยกันนะฮะก็ฝากพวกเราด้วยครับ Trap Football ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะฮะเจอกันใหม่เออผมขอแจ้งหนึ่งตอนนี้ ผมต้องขอบคุณ สามพัน กว่า Subscribe ด้วยนะครับต้องขอบคุณมากๆนะทำให้ผมตอนนี้ ผมเกือบกำลังจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้คลิปได้ภาพแบบถูกลิขสิทธิ์แล้วนะฮะจากพรีเมียร์ลีกยังไงก็ต้องขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามกด Subscribe กดไลค์คอมเมนต์คุยกันกับผมด้วยยังไงต้องขอบคุณมากๆนะครับยังไงก็ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับถ้าอันไหนไม่ดีอันไหนผิดพลาดยังไงก็คอมเมนต์บอกเตือนกันได้นะครับก็ขอบคุณมากๆที่ อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้ผมก็ดีใจมากๆครับยังไงฝากพวกเราด้วย Trap Football ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้ามีความสุขมากเดี๋ยวเจอกันหลังเกมกับเซาท์แธมป์ตันครับผมสวัสดีครับ